ถ้าคุณรักเกม ถ้าคุณฝันอยากแข่งในสนามจริง มารู้จัก RMUTT E-Sport ชมรมที่จะพาคุณไปสู่โลกของการแข่งขัน e-sport ระดับมืออาชีพ
มุมการาดแบบนี้ห้อยลีฟเก็บเอาไว้โอ้และมุมสูงสูงๆไปหนึ่งและจังหวะแรกครับสองต่อหนึ่งตัวผู้เล่นเสียเปรียบนะ จี ทู ในราวนี้สวยงามครับลิปชาญ
อุ้ยแล้วมาแล้วครับโมเมนตัมที่เขาได้สัมภาษณ์ไปแล้วเหลือวันวันจังหวะนี้
และยืนล็อกไกลๆครับจะเอาโมเมนตัมเกมตรงนี้คืนกลับมาให้กับ จี ทู Esports ลีฟดักรอเป้าอยู่แล้วเรียบร้อยครับปิดที่คิว
RMUTT E-Sport คือชมรมสำหรับคนรักเกม ที่นี่เราพัฒนานักกีฬา e-sport ให้เก่งทั้งทักษะและจิตใจ เราจัดกิจกรรมและการแข่งขันทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย และที่สำคัญที่นี่คือพื้นที่สร้างสรรค์ให้คนที่รักเกมได้มาเติบโตและแสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่ ฝ่ายจัดงานของเราเป็นหัวใจสำคัญในการวางแผนและจัดการกิจกรรมต่างๆภายในชมรม ไม่ว่าจะเป็นการจัดการแข่งขันในระดับมหาวิทยาลัย หรือกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิก เราทุ่มเทเวลาในการดูแลทุกรายละเอียด เพื่อให้ทุกกิจกรรมราบรื่น และสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและความเป็นมืออาชีพ เพื่อให้นักกีฬาและสมาชิกทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ทีมแข่งขันของเราเป็นกลุ่มนักกีฬาที่ทุ่มเทและมีความมุ่งมั่นสูง เราฝึกซ้อมอย่างหนักและเข้าร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับมหาวิทยาลัยและระดับประเทศ นี่คือแกนหลักที่นำชมรมสู่การสร้างชื่อเสียงและการคว้าแชมป์ ด้วยความสามัคคีและการเตรียมตัวที่ดี เรามุ่งหวังที่จะทำให้ RMUTT E-Sport เป็นที่รู้จักในวงการ e-sport ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย
เอ่อผมเริ่มจากความชอบครับความชอบที่เล่นเกมและอยากหาคนที่แบบมีความสนใจในการเล่นเกมเหมือนกันครับพอเข้ามาที่ชมรมนี้เนี่ยผมก็ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆแล้วก็โอกาสในการแข่งขันที่จริงจังมากขึ้นครับผมก็ที่ชมรมนี้นะครับมีการฝึกซ้อมที่เข้มข้นและก็มีทีมงานคอยสนับสนุนครับผมอยากจะทดสอบตัวเองไปสู่ระดับที่สูงขึ้นครับผม ก็นะครับถ้าเป็นคุณเป็นคนที่รักเกมและอยากพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเกมหรือด้านการทำงานเป็นทีมเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าร่วมชมรม RMUTT E-Sport ได้นะครับผมที่นี่พวกเราเนี่ยจะได้เรียนรู้ทักษะและเติบโตไปพร้อมกับทุกคนครับผม
การเริ่มต้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่สิ่งที่สำคัญคือการก้าวต่อไป เมื่อคุณพร้อมที่จะท้าทายตัวเอง คุณก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ยิ่งใหญ่ ที่ RMUTT E-Sport เราเชื่อว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถเพียงคนเดียว แต่เกิดจากทีมที่ร่วมมือกันฝันและทำงานเพื่อเป้าหมายเดียวกัน อย่ารอช้า เพราะการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ เริ่มจากทีมที่กล้าลงมือ